สวัสดีค่ะ อดัมฟาร์ม สวัสดีจ้าพี่น้องค่ะ ใกล้จะ 11 โมงแล้วเด้จ้า ถ่ายอยู่ท่งค่ะ ถ่ายอยู่ฟาร์ม แก๊ง 3 อ มาด้วย แก๊ง 3 อ มาด้วยค่ะ เยี่ยว <laughs> แอนนี่ อันนี้แม่เอิ้งขวัญ นี่แม่เอิ้งขวัญ นมเสียศูนย์เลยเนาะลูกเนาะ นมเราหมดสวยเลย ไม่ไหวเลย พี่น้องคะ คลิปนี้ฝากถามนะได้จ้าว่า ฝากถามว่า คลิปนี้ฝากถามมาช่วยคอมเมนต์มาด้วยนะคะ ว่าน้องหมานี่ จะทำคลอดได้ตอนไหนนะคะ ตอนนี้ลูกเขาได้ 47 วันแล้วจ้ะ ไม่ใช่ทำคลอด ขอโทษค่ะ จะไอผ่าทำหมัน จะทำหมันได้ตอนไหน หมายถึงตัวแม่หมาเนี่ยค่ะ น้องเอิ้นขวัญเนี่ย แล้วตอนนี้ลูกเขาได้ 47 วันแล้ว แล้วก็ ควรหรือไม่ที่จะทำหมันนะคะ ฝากคอมเมนต์มาด้วยนะคะ ถามผู้รู้จ้า อันนี้มีคนแอบกินนม มีคนแอบกินนม มีคนแอบกินนมค่ะพี่น้องค่ะ ฝากกดติดตาม กดกระดิ่ง กดไลค์ กดแชร์ ทีมงานตัวอด้วยนะคะ เอิ้นขวัญ แอนนี่ เอมมี่ ไอวี่ วีวี สวัสดีค่ะ พ้อกันใหม่คลิปหน้าค่ะพี่น้องค่ะ ค่ะ มีเด็กแอบดูดนมด้วยสองตัว ค่ะ ฝากกดติดตามด้วยนะคะ ดันช่องให้ถึงพันถึงหมื่นไวๆเลยนะคะ ขอบคุณค่ะ